เราก็ไม่เคยคิดหรอกครับว่า เราจะสามารถย้อนวัยได้ จนกระทั่ง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ เรื่องของเทโลเมียร์ เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว นวัตกรรมของเรามันกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตหรือ Killer T cell ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่า Killer T cell เนี่ยคือเซลล์อัศวินเลยนะ มันไปจัดการกับเซลล์ที่มีปัญหาเซลล์ติดเชื้อเซลล์ที่เป็นมะเร็ง โดยไม่แตะเซลล์ปกติเลย เราเอานวัตกรรมของเราไปให้ผู้ป่วยมะเร็งใช้ แล้วก็พบว่าดีขึ้นที่ประหลาดใจมากกว่านั้นก็คือว่าคนเหล่านี้เมื่อสุขภาพก็ดีขึ้น ผิวพรรณเขาก็ดีขึ้น แล้วก็ดูไม่มีร่องรอยของการเคยเป็นมะเร็งมาก่อน มันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้ผมตั้งสมมติฐานละ ว่ามันต้องไปทำอะไรกับโครโมโซมในร่างกายของเรานะซึ่งก็คือเทโลเมียร์นั่นเอง เราก็พัฒนาสูตรเพื่อจะกระตุ้นเทโลเมียร์จากสูตรที่เราใช้รักษามะเร็งที่สร้าง killer T cell นี่แหละ เพราะฉะนั้นก็เป็นสูตรเดียวในโลกนะ ที่ซ่อมสร้างเทโลเมียร์เทโลเมียร์โดยป้องกันมะเร็งด้วย ก็ทำให้เรามั่นใจว่าอันนี้แหละคือนวัตกรรมที่ซ่อมสร้างเทโลเมียร์ที่ปลอดภัยที่สุดในโลก